พี่น้องญาติญาติเลื่อยกันครับสองคนนี่ญาติเลื่อยกันแล้วครับ โอ้ทำงานอย่างขมักเขม้นเนาะครับพี่น้องเนาะ
เออ เออด
อ่า โอ้นี่ครับ ปาดปูนโดยสามเหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะลากงามๆสวยๆไหลเลื่อนๆนะครับพี่น้องกินข้าววันครับ ปูนเบิดพอดีครับกินข้าวแล้วจะได้ไป เทปูนต่อนะพี่น้องมาครับกินข้าวร่วมกันนะครับเด้อครับปูนปาดปูนเรียบสวยงามนะครับ เนี่ยนะ ครับสำหรับวันนี้อิสานเลาะท่งนะครับ มาเทปูน สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อิสานเลาะท่งมาอีกแล้วครับแต่ว่า บ่ได้เลาะท่งเนาะพี่น้องมื้อนี้ มาทำสาธารณประโยชน์ ให้กับวัดนะครับมื้อนี้เพิ่นสิเทปูน ลานปูน ไว้ที่จอดรถนะครับ ทีมงานกำลังเอารถอีสมมาดันนะครับเนาะ อันนี้เป็นสามหกศูนย์แปดครับ นี่ครับ ก็มาหลายนะครับถ้า ชนในหมู่บ้านก็มาซอยกันนะครับครับมาผู้นำหมู่บ้านนะครับเนาะพยาบาลยังไง ประตูแม่ตานะครับ มา ตอนนี้ก็ทยอยมาเลยครับเพิ่งมา บ่ท่านหลายปานใดนะครับเนาะ อ่านะครับติดตามมันครับว่าอยู่เทปูน ใส่เนี่ยนะครับน้อยๆก็สิปรับพื้นที่เข้าแบบนะครับ แบบนี้อิสานเลาะท่งบ่ได้ เลาะท่งเนาะพี่น้องนะครับ เข้ามาวัดทำคุณประโยชน์แหน่จักหน่อยนะครับเนาะก็สิมี หนึ่งวิธีเทปูนปาดปูนนะครับผมงานยังครับพี่นะครับแล้ว นี่มีสองจุดครับพี่น้องมานี่ นี่จุดหนึ่งอยู่มาทางหลัง มาทางหลังนะครับ หลัง กุฏิเรือนไทยของหลวงปู่อุดมเฮานะครับเนี่ย นี่ครับ เป็นวัด ไอ้เกจิอาจารย์ นะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายใช่ไหม หลายหลายครับเป็นครับที่ ไม้มันก็จะไปนี่แหละครับเนี่ย ที่เฮ็ดทางพระคุณเจ้าเพิ่น สัญจรนะครับเนาะนี่ครับ พี่น้องญาติญาติเลื่อยกันครับสองคนนี่ญาติเลื่อยกันแล้วครับ โอ้ ทำงานอย่างขมักเขม้นเนาะครับพี่น้องเนาะ เออ เพื่อ คุณ ประโยชน์หมู่บ้านเฮานะครับเนาะ คุณนะโอ้ เอาไปบ้านได้หักเอาครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ เขาแบบย่างขมักเขม้นเนาะพี่น้องเอา ครับรถปูนรถปูนมาแล้วครับกำลังเริ่มทำงานเทนะครับผม แต่ว่าต้องใส่รถเข็นเข็นเอานะครับผมครับ คุณละครับไม้เฮาคุณละครับ ใครอยู่ครับ ยังมี พนักงานหลายเติบอยู่นะครับเนาะ โอ้ขมักเขม้นดีครับทำงานโอ้เอาละครับยาวๆ จ้าเขาจ้าเขา พาเที่ยงพอดีครับพี่น้องหิวข้าวก็สิอดเอานะครับเนาะปูนเพิ่นมาเที่ยงพอดีครับ
เกียงเขาบอกมานั่นเกียงอยู่รถ
ครับผม
โอ้ยไปเสื้อมูเกียงเขาบอกมานั่นอยู่เดียว
สามเดือนนี่ใช่แล้ว สามเดือน
โอ้ โอ้เด็กโบกเด็กโบกปูนบ่ครับเนี่ย
โอ้ยบอกแล้วว่า เดินเขาอยู่นี่ก็บอกแล้วมาสามเดือนนี่ เฮ็ดน้ำนี่นี่
เออเอ้ยดำ
ปล่อยไว้พุ่นบัดย่านเขาลินปูนวดโย่รถนั่นน่ะเรื่องไงได้ปากเลยท่าน
โอ้รถก็เร็วเนาะด่วนดีขนาดได้ว่ารถไหม
ในการในการ
มันสอง สองสิบห้า แล้วมันมันก็สี่ต้องกันแล้วนี่เนาะ มันเกิดลงสิ
อยู่ได้แบบ
เพราะนั่นแบบมันก็เต็มมันมาเต็มมันมาบาดเดี๋ยวมันก็ดีกว่าแล้ว
โอ้
โอ้ย เฮ็ดอยู่ เอาเอาเอา ไปครับเออปูนกับเบิดแล้วครับเดี๋ยวนี้ ยังอีกรถหนึ่งครับสักกี่พ่อพ่อ จังเบิ่งนะครับเนาะ พี่น้อง ร่วมทำบุญน้องครับ เออยู่หลัง เพื่อนไทยปูนะครับเนาะ ปูดม บ้านหนองคมห้องเฮ้านะครับเนาะ
อ้าวป่านนี้ยังมาจับเนาะ
เอา รอปูนนี้ก่อนครับ ปาดกับปาดครับ ทีมงาน
เขาจะมาตอนเนี่ยหรอบอกมีมีขั้นไหม สาม
อย่ายกมือเนอะ
สามขั้น
อ่า
เออภาพบริษัทเด้มามาหันมาโอ้ครับ
เป็นไฟแท้มันว่าที่บ้านเรา
โอเคเลยครับโอ้นี่ครับพิธีปาดปูนเรียบสวยงามครับปูน
สร้างฝีมือ
เออสร้างฝีมือระดับปูนเด้มานี่ครับ โอ้นี่ครับ ปาดปูนโดยสามเหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะลากงามๆสวยๆไหลเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เฮ็ดหน หนทางคือครับก็บ่พิถีพิถันไปเนาะพี่น้องเนาะ มาครับผมเหลือหลายรถอยู่ครับนี่มันยังบ่ทันแล้วนะครับพุ่นไม้ยังหลายอยู่ครับพุ่นเดินกว้างนี่พุ่น พุ่นแหละครับไกลๆพุ่นครับ ก็มากหน้าหลายตาเนาะพี่น้องเนาะซอยกันชุ่มเชี่ยวกันม่วนชื่นครับเฮ็ดบุญนำกันเนาะกินข้าวบันครับ ปูนเบิดพอดีครับกินข้าวแล้วจะได้ไป เทปูนต่อเนาะพี่น้องเอาครับกินข้าวร่วมกันนะครับเด้อต่อรอบสองนะครับรถกินหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะครับ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วมาครับ
รอบสองนะครับ
เทปูนรอบใหม่ครับผมกำลังเรียบงามผักใบนะครับเนาะนี่ครับยังปูนหนาฟ้าข้างคือเขาพี่น้องเอาครับติดตามเบิ่งครับเทปูน อีกจังไงครับเอามารถสองกับพ่ออีกเนาะพี่น้องโอ้จักสิ นี่นะครับสั่งมาเพิ่มอีกครับปุ่น ปุ่นมือปาดเพิ่นกำลังปาดนะครับปุ่นปาดปูนเรียบสวยงามนะครับ เนี่ยนะโอ้ อันนี้สั่งมือระดับเลยครับนี่ อันบ่มีงานเพิ่นก็ไปเลี้ยงแต่งัวหรอกครับคนผู้นี้ เออบ่เฮ็ดหยังมื้อนี้เพิ่นมาช่วยทำบุญร่วมกันนะครับพุ่นโอ้ ได้การอยู่ครับขมักเขม้นดีอยู่
มาได้บางทีมาได้มาความ
อืม ขมักเขม้นอยู่นี่พุ่นน่ะหน้าตาเคร่งเครียดขนาดครับบ่ยิ้มบ่หัวเลยครับพุ่น
อย่าว่าเคร่งเครียด หน้าตายิ้มแย้ม
ปูนปูนปูนนักโพด เพิ่นครับโอ้เดินกว้างดีนะครับเอ่อ เท่แล้วก็เลยเนาะพี่น้อง ไอพี่น้องย่างอีกอยู่สามคิวครับสั่งมาอีกสามคิวนะครับเนาะ อืม เอาได้ครับเด้อ อ่า คุณ ครับสำหรับ หนังงานมื้อนี้เนาะครับนี่เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ มาเทปูนวัดนะครับเทปูน ไปจะ หมองจอดรถมอเตอร์ไซค์ครับ ให้โรงครัวนะครับเนาะโรงครัววัด นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้อิสานเลาะท่งนะครับมาเทปูนเอาบุญอยู่วัดน้ำเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เทหลายจุดครับมื้อนี้หลายจุดจุดใหญ่ๆก็มีนะครับถนนหนทางอ้อม เอ่อ กุฏิจานะครับก็ ก็คิดว่าแล้วละครับก็ล่อขีดหนาปูนนะครับเนาะก็ นั่งเศร้ามีแห้งนะครับนี่งานหลายคนนำกันนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อันนะครับมื้อนี้สำหรับอิสานเลาะท่งก็มีแนวฝากขึ้นมานะครับเนาะ ก่อนที่จากก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อิสานเลาะท่งนำนะครับเด้อ สำหรับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ